ก็เป็น ผู้ป่วยที่ เดินทางเข้ามาใหม่นะครับ
นอนหงายนี่ก็ได้ใช่ไหมคะ
ได้
นอนนอน
อืม
ใช้
หงายหรือนอนตะแคง
walker เดินเข้ามาเลยนะครับ
ต้นว่าแทงด้วยหงายด้วย
ใหญ่
ต้องจับด้วยเราแต่ก่อนนี่ทำไม่ได้หรอกนอนหงายไม่ได้หรอกโอ๊ยเป็นนี้นะ
ก็มากับ ลูกหลานนะครับ มาส่ง
มันปวดมากเลยอ่ะ
ค่ะ
ไปถามว่าโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยปวด
สังเกตดูนะคะเท้าผู้ป่วยด้านที่เป็นจะเย็น ด้านที่ไม่ได้เป็น จะอุ่นกว่า
งานนี้เจอกระดูกอีกแล้วนะครับ ชัวร์แน่นอน
ด้านซ้าย
งานกระดูกอีกแล้ว
ที่คอ
อ๋อแสดงว่าเลือดยังไม่มีปัญหาเท่าไหร่ถ้าเกิดว่า
อาจจะเป็นสะโพกเคลื่อนนะ
ลุก
สะโพกเคลื่อนกระดูกเคลื่อน
ยกค่ะลองยก
ยกไม่ไหว
นะ
ยก
ก่อนยกมันเจ็บสะโพก
เจ็บสะโพก
เจ็บนี่
สะโพกเคลื่อนแน่นอนครับ
แล้วแค่ไหน
แค่นี้เลย
ไม่สะโพกเคลื่อนก็กระดูกหนีบเส้นนะครับ
มันปวดนี่เลย
พอค่ะพอ ขอทางนี้ค่ะ ขออีกนิดนึง ขออีกได้ไหม บังคับได้ใช่ไหมคะด้านนี้บังคับได้เนาะ
ยังตึงอยู่เนาะ
ใช่ไหมโอเคค่ะลงค่ะ
เจ็บนะครับ
จับไปตัวเลยใช่
มีการเจ็บ
กระดกค่ะกระดกข้อเท้าค่ะกระดกขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลง
ไม่ได้นะครับ
ตรงไหน
ขอโทษนะคะ
พยายามกระดกนะครับ
ข้อเท้าค่ะอย่างนี้
พยายามที่จะกระดกนะครับแต่ว่าดูแล้วทำไม่ได้นะครับ
ข้อเท้าเนี่ย พับลงจากมือ
ไอ้นี่นะ
เนี่ยนะ
อันนี้ยกเลยนะ
ไม่ใช่ไม่ต้องยก ทำอย่างนี้ กระดกค่ะ
เนี่ย
ก็
กระดก
เพิ่งเข้ามานะครับเพิ่งเข้ามาแต่ว่า
กระดกแรงๆค่ะแรงๆแค่นี้
ยังไม่รู้นะครับว่า มาจากไหนแล้วก็ยังไม่ได้เข้าห้องนวดนะครับ
ขาแล้วขาเอา
ยังไม่ได้เข้าห้องนวดนะครับผม
กระดิกนิ้วเท้าค่ะเอานิ้วเท้าอย่างเดียวเอานิ้วเท้านิ้วนิ้ว
เข้ามาพักก่อนนะครับ
นิ้ว นิ้ว
เพิ่งมาถึงนะครับเพิ่งมา
ไม่ได้
ถึงแล้วก็ทำประวัติแล้วก็เข้ามานอนพักนะครับ
มันไปไม่ได้มันตึง
มันไม่ได้ใช่ไหม
น่าจะเป็น
แค่นี้แหละนี่แหละ
ช่วงบ่ายนะครับ ถึงจะ
อาการนะคะที่เป็นอยู่ที่เอวนะคะ
ได้รู้อาการ
อยู่ที่เอวครับ
จะตายตั้งแต่กล้ามเนื้อมัดเล็กก่อนเลยกล้ามเนื้อมัดเล็กจะตายก่อนกล้ามเนื้อมัดใหญ่
ใช่ใช่ใช่ นี่ มันปวดเนี่ย
เวลาตายจะตายขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนหนึ่งกระดิกเท้าไม่ได้สองกระโดดไปกระโดดข้อเท้าไม่ได้สามยกเข่าไม่ได้จะทำให้ผู้ป่วยล้มแล้วก็แหวก ไปอย่างเงี้ยค่ะ
อาการนี้น่าจะ
ต่อไปถ้ายกเข่าไม่ได้จะใช้เอวในการเดิน
กระดูกแน่นอนครับ
จะไปอย่างนี้เพราะว่ามันไปไม่ได้ไงเข่าถ้ายกปุ๊บแบบแป๊บเลย ไม่ได้เลยมันก็ต้องปักไปอย่างนี้เนี่ยค่ะจะเป็นอย่างนี้ ตอนนี้งอเข่าค่ะ งอเข่า
ต้องยก
เข่าเริ่มไป นี่คืออาการนี่คืออาการเข่าจะเริ่มไป
พี่ปูก็กำลังดูนะครับ
พอยกเข่าปุ๊บจะแป๊บ
แต่ว่าสาเหตุที่แท้จริงนั้น
พอแป๊บปุ๊บเข่าจะอ่อน
เรายังไม่รู้นะครับ
จะหนักกว่าเดิม
ต้องรอดูช่วงบ่ายครับผม
เจอหมอทันจ้ะ ไม่ต้องห่วงนะคะ
ช่วงบ่ายนะครับช่วงบ่าย
เจอหมอทันค่ะ จะเอาให้กระดกได้เอาให้กระดิกได้นะคะเอาให้ยกเข่าได้ยกขาได้ แล้วก็ความเจ็บปวดหายไป ทำได้
ก็ต้องทำไปเรื่อย
อาการนี้นะครับน่าจะได้อยู่ด้วยกันแน่ๆนะ ก็เป็น ท่านที่สองนะครับที่
ให้หมอเช็คก่อนนะคะว่าเป็นอะไรกันแน่
หนักๆเข้ามานะครับ
เป็นอะไรกันแน่ แล้วคุณก็จะประเมินให้ว่ากี่วันแล้วก็จะประเมินค่าใช้จ่ายให้
ท่านแรกก็คงจะเห็นไปแล้วนะครับในคลิปนี้ครับ
ไม่มีอะไร
นี่ก็เป็นท่านที่สองนะครับ
คนที่หามกันมาคนที่เดินไม่ได้ขี้เยี่ยวเองไม่ได้ต้องสวยใจให้เช็ดขี้เช็ดเยี่ยวแล้วอยู่เป็นเดือน ที่นี่ไม่มีค่าใช้จ่ายเกิน25,000รวมค่ากินค่าอยู่ค่าที่พักค่าบริการค่าทุกอย่างเลยค่า คิวหมอทุกอย่าง คิวหมอทุกอย่างเลยเพราะฉะนั้นตอนนี้คุณได้อะไรก่อนที่ทำอย่างนี้
ก็พี่ปูกำลังอธิบายนะครับ อธิบาย
เหลือ 3,000 บาทจ้ะ
การรักษาแล้วก็
ได้จากเขานี่
ยังไม่รวม
พวกหนูแรกคนของเรียน 3,000
นะครับยังไม่พูดถึงค่าใช้จ่ายนะครับ เพราะว่า
ทำอะไรไม่ได้
ยังไม่รู้ว่าต้อง
ไม่ได้ค่ะเอามาพูดนานแล้วไม่ได้
อยู่นานเท่าไหร่นะครับ ก็แค่เกินๆนะครับ
แต่
แค่เกินๆ
นั่นคุณแม่นะ คุณแม่เอามาพูดได้10 เดือน
ก็จะมาลุ้นกันช่วงบ่ายนู้นนะครับ
เนี่ยขาดีขึ้น
จะได้อยู่ด้วยกันนานเท่าไหร่นั้น อาจจะครึ่งเดือนหรือว่า
เมื่อคืนแกนั่งไม่ได้เลย
1 เดือนนะครับ
นั่งได้ไม่ถึง 5 นาทีแก
เพราะว่า คุณพ่อก็อายุมากแล้วนะครับสังเกตดูนะฮะ
ปวดอย่างเงี้ย ตอนนี้แกนั่งได้ชั่วโมง เพิ่งนอนลงเมื่อกี้
คุณพ่อก็อายุมากแล้วนะครับ
อยู่กับปูเด้อ อยู่กับตาเด้อ
เดี๋ยวตาก็หายไม่เกิน2 อาทิตย์หรอก เดินได้แน่นอนแหละแต่ว่าจะหายหรือไม่หายก็นั่นเองปากหมอจะพูดว่าเส้นไม่มีอะไรแล้วครับกระดูกเข้าที่แล้วครับ
ใช่ แต่อันนี้หมอตอนล่าสุดหมอเขาแนะนำให้ไปทำ
ต้องติดตามกันต่อไปนะครับ
ใจเย็นก่อนให้โอกาสตัวเองก่อนนะคะ
ครับ
ผ่าแล้ว
ให้โอกาสลูกๆก่อนเผื่อจะได้เช็ดขี้เช็ดเยี่ยวกัน
ให้ตัวละ
ก็ พอหมอพูดว่าหมอที่เนี่ยพูดว่าเส้นออกแล้วครับกระดูกไม่มีอะไรแล้วครับ โอเคไม่ใช่แค่ปากหมอนะคะผู้ป่วยด้วยผู้ยังเจ็บจะตายอยู่เลยจะบอกหายแล้วได้ไงใช่ไหมคนเราน่ะมันจะแบบ หายแล้วเหรอหมอผมยังเดินไม่ได้เลยเนี่ยผมจะตายอยู่แล้วเนี่ย ถ้าหมอหายแล้วหายแล้วมั่วค่ะ
อืม
อย่างนั้นหมอมั่ว ผู้ป่วยต้องรู้สึกดีด้วยเออใช่หมอผมหายแล้วจริงๆอ่ะ
ต้องเต็มร้อยของเรา
ใช่ค่ะมันไม่ใช่ว่า
เยี่ยมไม่หายเต็มร้อยจะไปยังไง
อยู่ดีๆหมอพูด หมอพูดก็หายแต่เรายังจะตายอยู่เลยเนี่ย
เราจะมาติดตามช่วงบ่ายกันนะครับ ว่า
จุกอยู่
จะเป็นยังไงครับผม
อันนี้จุก